ຜູ້ສາວງາມຫຼາຍວ່າແນວໃດ?
ກະມູນອໍລຶ
ກະມູນອໍລຶ. ໂດຍ ຂ້ອຍກໍວ່າເຈົ້າກໍງາມຄືກັນ.
ຂອບໃຈ.
ບໍ່ມີແຟນວ່າແນວໃດກໍ?
ກະມູນຢູ່ເບິ່ນສະບົວ.
ກະມູນຢູ່ເບິ່ນສະບົວ. ໜໍ່ໄມ້ຂາຍບໍ່? ໂດຍ. ຜັກເນົ່າ. ໂອ້ ເອົາໄປເຮັດແນວໃດກິນອັນນີ້? ໂອ້ ກອສຣໍ ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້. ໂອ້ ນີ້ບ້ານເພິ່ນ ຜານີ້ເຂົາເອີ້ນຜາຫຍັງອັນນີ້? ນ້ອງສາວເພິ່ນກຳລັງຕັກນ້ຳມາກິນນະ ໄປໃຫ້ລະເອົາມາພ້ອມແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໄດ້ເງິນລະມາໃຫ້ແມ່ເຖົ້າບໍ່? ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງອັນນີ້? ອາບັງຫຍັງອັນນີ້?
ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່.
ອາບັງໄຜ່. ກະປາງລູກໂບມນະ. ນີ້ເປັນທໍ່ນ້ຳມັນ. ເຈົ້າຄຸ້ນເຄີຍ ເພາະວ່າໄດ້ເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ເຮັດເດ້.
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้บรรทุกเดินทางมาฮอดที่บ้านใหม่เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นชนเผ่าบรูเนาะนับตั้งแต่เส้นทางการเดินทาง นับตั้งแต่เปิดหัวคลิปมาจนฮอดบ้านนี้เป็นชนเผ่าบรูหมดเนาะบ่มีวัดเนาะนับถือผีท่านผู้ชม นะมาหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ามีความดึงดูดและก็น่าสนใจท่านผู้ชมนี่บ้านเฮือนของเพิ่นนี่เฮาสังเกตจากต้นพร้าวแล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าที่เพิ่นปลูกนี่เนาะ ก็เฮาก็น่าจะฮู้แล้วว่า <coughs> บ้านนี้นี่ตั้งมาแต่ดุนนานแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปเบิ่ง ผู้สาวน้อย กำลัง ลมกัน เรื่องอย่างน้อ กำลังเฮ็ดหยัง นึ่งข้าววะ
ดังไฟ
ดังไฟ
โดย
โอ้โหภาษาลาวคล่องเนาะ
ว่าของวันใดแหละ
บ่คล่องบันได
โดย
<laughs> บ้านนี่ก็เนี่ย
บ้านใหม่
บ้านไม้
โดย
ชื่อบ้านไม้อยู่ชื่อบ่
บ้านใหม่ท่าแดงนี่แหละ
บ้านในบ้านไม้ผาแดง
บ้านใหม่ท่าแดง
ท่าแดง
โดย
โอ้ เสียงโดยกระม่วนแท้เนาะค่อยมาถ่ายคลิป
ไปใส่มาใส่นี่
มารอถ่ายคลิปมีสัญญาณบ่บ้านนี่
อ๋อ มี
มีเนาะ
โดย
เรียนหนังสือบ่
เรียน
ห้องมใดละ
ห้องม.6 ปีนี้แหละ
ม .6 ปีนี้เรียนอยู่ไส
โดย เรียนอยู่กระดอนอยู่ผาบัง
โอ้กระโดดผาบังนี่ม .6
โดย โดย
ชื่อสาวหยังนี่
อันมณี
อันมานี่ชื่อลินเด้
ซื้ออันนั่นละ
ชื่ออันนั่นแหละ
โดย
อันใด
<laughs>
<laughs> พาเดี๋ยวมาลิ้นน้ำหมู่วะเนี่ยฮะ
โดยเรากำลังนึ่งข้าว
กำลังดังไฟนึ่งข้าว
โดย
อยู่ไสเฮือนนี่บ่ นี่ โอ้อันอยู่บ้านนี่สาวอยู่เขตบ้านป้าคือจังซี่นี่อยู่ในชนบทนี่เฮ็ดหยังเป็นแน่
โอ้ก็เฮ็ดหลายอย่างแบบว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนจั่งซี้นะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
โดย
เสียหญ้า
โดย
นำข้าวปลูกข้าว
โดยแม่นแหละ
เสียหญ้าก็เป็นหากินเป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะ
โดย
<laughs> ยิ้มงามเลย <laughs> อยู่ไสเฮือนเจ้า
นั่นเด้
ทางฝากพุ้น
โดย
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่แต่ละมื้อไป
พ่อแม่ไปเลี้ยงส่วน
พ่อแม่เลี้ยง
โดย
จนได้ก็เข้าโรงเรียนได้นี่เนาะ
โดย
ซ่อนปูซ่อนป่าเป็นบ่
เป็น
เป็นเนาะ
โดย
เธอเจ้าบ่ได้ตำข้าวแล้วบ่ทางนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้ตำแล้วแต่ก่อนตำ
เจ้าตำบ่เจ้าก็ตำบ่
โดย โดย
ตำก็เป็นเนาะ
โดยเป็น
ใครแน่มาบ้านนี้ผู้สาวบ่ขี้คุย
<chuckles>
สาวอันนั้นเด้สาวหยัง
สาวสุก
สาวสุก อันนั้นสาวสุกเนาะ
มาแต่ไสนี่
ค่อยนี่มาแต่เซโปน มาแต่เซโปนพุ่นสิไปพุ่นแหละผาบังพุ่นแหละ ไปเจียงตู้เคยไปบ่
เคย
เจียงตู้ได้
โดย
ไปยังเจียงตู้
ไปเล่นเพื่อนพี่น้องนี่แหละ
มีพี่น้องมาอยู่บ่
โดยมี
ค่อยบ่เคยไปจักเทื่อค่อยสิไปเทื่อนี้แหละ
ลองไปเบิ่ง
เป็นได้คักอยู่บ่ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่ธรรมศาสตร์งาม
งามบ่ธรรมชาตินะ
โดยงาม
อยู่พุ่นติดเวียดบ่
โดยแม่นแหละ
ติดเวียดนามเลย
ก็บ่ได้ติดปานใดแบบเป็นชนบทแบบนี้แหละคือแบบอยู่มันไกล
เจ้าก็ว่าเป็นบ่ภาษาเวียด
บ่ได้เป็น
บ่เป็น
โดย
ภาษานั่นเด้ภาษาชนเผ่าเด้
ภาษาชนเผ่าเป็น
เป็นอันนี้ก็ชนเผ่าแล้ววะ
โดยแม่น
อันนี้เว้ามึงดู อันสิว่าได้ไดวะผู้สาวงามหลายว่าได้ได
กะโมออลึก
กะมูนอเลอะ
โดย
ค่อยก็ว่าเจ้าก็งามคือกัน
ขอบใจ
อันข้าสิว่าอะไรมีแฟนผู้สาวมีแฟนแล้วบ่ว่าได้ได
กะเมาเบิ่นสิปัวนำ
กะเบิน <laughs> กะมูลบวนสำเปอะนึม
โดย
แต่ว่ายังบ่มี
โดย
ค่อยเด้อ
ยังบ่มีแปลว่าโยบาอื่น
ยั่วเบิน
โดย
ยั่วเบินแล้วยังบ่มี
โดยแม่น
กะมูลหยังก็
<laughs>
คันว่ายังบ่มีแฟนนั่นแหละก็
กะโมโยเบิ่นสิปัว
กะมูลยั่วเปิ้นสบัว
ยากเนาะ
<laughs> ยากเนาะค่อยผู้บ่เป็นนี่ยากเนาะ
โดย
อ๋อยาก
ต่างชนเผ่า
ต่างเนาะ
โดย
แต่เจ้าบ่คือเด้บ่คือชนเผ่าเด้อย่าคือคนลาวธรรมดา
โอ้ ยองแล้ว
เอาบ่อลีแหละ
โดย
แต่ละมื้อไปเฮ็ดเวียกหยังตอนจากพักเรียนนี่
อ๋อพักเรียนก็สิช่วยพ่อแม่เฮ็ดไร่นี่แหละเสียหญ้า
เสียหญ้าให้
โดยเสียหญ้าให้แล้วก็ทางสวน
ทางสวนพร้อม
โดย
เสียหญ้าให้พร้อม
โดย
โอ้เป็นเวียกประจำวันเนาะ
โดยเป็นแหละ
เป็นหมดเนาะ
โดย
แล้วก็ยามเรียนนี่ก็ไปเข้าโรงเรียน
โดย
บัดนี้เอาเงินอยู่ไสจะมาซื้อเครื่องนุ่งเข้าโรงเรียนอีหยัง
ก็ค้าขายแหละโดยเฉพาะขายเครื่องออนไลน์แล้วก็ขายเลขแบบนี้แหละ
นั่นเจ้าขายเครื่องออนไลน์พร้อม
โดย
เคยเข้าไปในเมืองบ่
เคยไปตลอดไปส่งเครื่องให้ลูกค้าแบบนี้ ตลอด
เอาเครื่องละมาส่งให้อยู่พี่
ส่งให้อยู่พี่แน่ส่งอยู่เมืองแน่มันมีหลายเด้
เก่งนะเจ้าเนาะ <laughs> เก่งหลายเก่งหลาย
ก็ซ้ำเฮาเฮ็ดได้อันแหละ
สามารถเฮ็ดได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเก่งนะเจ้านี่ได้
โดย
หาหน่อไม้อยู่บ่เฮ็ดอยู่บ่แบบนี้
คอยบ่ได้เฮ็ดส่วนหลายแต่ค้าขาย
เจ้าค้าขาย
โดย
โอ้ค่อยคิดว่าค่อยสิมาย่างเข้ามาหาถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าสิแล่นปบเด้
บ่ดอก
เห็นหลายบ้านค่อยไปมาล่ะ
อ๋อ
คือจะสิเลยค่อยย่างเข้ามาหาแล้วเขาปบค่อย <laughs> เขาอายบ่หรือว่าแนวใดเขาจะปบ
เขาย่านบางคนก็เขาบ่ฮู้ภาษาเด้
เขาเลยปบเนาะ
โดย
คือถ้าเจ้านี่ใครแน่นี่บ่ปบเนี่ย
โดยเขาย่านแล้วก็จักสิเว้าแนวใดเขาบ่ฮู้ภาษา
คันเฮาอยากเว้านำเขาก็สื่อสารบ่ได้เนาะ
โดย
ประมาณนั้นบ่ได้ขายเลขบ่มื้อนี้
ขายเลขแหละ
เราขายเลขบ่นี่ฮะ
โดย
เสียดายข้อยบ่ลิ้นเลขเนาะ <laughs> ข้อยบ่มักซื้อเลขข้อยมักแต่ลมผู้สาว ມັກຫຍອກຜູ້ສາວ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈໝົດສອງຄົນ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຢູທູບເດີ.
ໂດຍ.
ຊ່ອງວິຖີລາວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພິມພາສາລາວກໍໄດ້. ເມື່ອກີ້ເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າໄປຖາມໄຖ່ຜູ້ສາວເນາະ ສາວບ້ານນີ້ແຫຼະ ບ້ານໃໝ່ນີ້ເນາະ ກໍຄືນ້ອງນາງສາວອັນກັບສາວຫຍັງກໍຜູ້ໜຶ່ງນະ ສາວສຸ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນສາວບ້ານປ່າທີ່ວ່າຢູ່ທ່າມກາງທຳມະຊາດເນາະ. ເຮົາບໍ່ຄິດວ່າທ່າມກາງທຳມະຊາດນີ້ຈະມີຜູ້ສາວງາມໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ອ່ະ ດຽວບ່າວຕຸກຈະຍ່າງອ້ອມຮອບໝູ່ບ້ານນີ້ໃຫ້ຖ່າຍທອດວິຖີຊີວິດຍາມແລງ ບັນຍາກາດຍາມແລງຂອງຊາວບ້ານໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບຊົມເນາະ. ທ່ານຊວນ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ກຳລັງເຮັດຫຍັງອັນນີ້ຮະ? ປອກໜໍ່ໄມ້ຂາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ອາຊີບຫຼັກໆເນາະ ຍາມນີ້ເນາະແມ່ເນາະ ເຮັດອັນນີ້ເນາະ. ຫາໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍ. ຕະລັງເລີຍ ຕະລັງເລີຍເນາະ. ບໍ່ຮູ້ເລີຍ ລູກເຈົ້າຮູ້ນັ້ນ ລູກເຈົ້າເນາະ ພາສາລາວ. <laughs> ຕະລັງໄມ້ປາຍເລີຍ. ຜູ້ນ້ອຍໆນີ້ກໍໄປຫາບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ໄປຫາ? ໂອ້ ຜູ້ນັ້ນ. ອາຊີບຫຼັກໆຂອງຊາວບ້ານໃນເຂດນີ້ຍາມນີ້ແມ່ນຈະຫາໜໍ່ໄມ້ນີ້ມາຂາຍໃນ ແລ້ວເຮົາມາຕົ້ມເນາະ ໃນລາຄາກິໂລໜຶ່ງແມ່ນ 50,000 ກີບ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາສັງເກດເບິ່ງວ່າບ້ານເຮືອນຢູ່ໃນເຂດນີ້ຈະເປັນເຮືອນໄມ້ໝົດ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ເປັນເຮືອນໄມ້ແປ້ນເນາະ. ບາງຄົນກໍຈະມຸງ ຫຼືວ່າຈະແອ້ມດ້ວຍຝາໄມ້ແປ້ນທີ່ວ່າເປັນລຽງລາຍເສັ້ນຂະໜານຄືຈັ່ງຊີ້ ບາງຫຼັງກໍຈະເປັນເສັ້ນຊື່ລົງມາຈັ່ງຊີ້ເນາະ ອີງຕາມການອອກແບບເຮືອນ ຫຼືວ່າຕາມຜູ້ມັກ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ບ້ານນີ້ນີ້ຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍເນາະ ຖືວ່າອາກາດດີ ສົດຊື່ນ ແຈ່ມໃສ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ຖ້າເຮົາໃຫ້ເຮົາເລາະກະ <laughs> ຈັກຊິທົ່ວຫຼືບໍ່ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ບັນຍາກາດກໍຈະງຽບໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງມາຈາກໄຮ່ຈາກສວນຍາມນີ້. ນີ້ ຄັນເຮົາເລາະໄປກໍອາດຈະບໍ່ສຸດ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ດຽວເຮົາຈະຍ່າງໄປທາງດ້ານພີ້ ຈະໄປທາງດ້ານພີ້ ນີ້ນະ. ຄັກໆເນາະ ບ້ານເພິ່ນນີ້ຕິດກັບພູຜາ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ ແນມໄປຈະເຫັນວິວຜາ ຕິດຜາງາມໆທາງດ້ານເທິງພຸ້ນເນາະ. ຕາເວັນນີ້ຈະຕົກທາງດ້ານພີ້ເດ້ ຕາເວັນນີ້ ນີ້ເນາະ. ຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຈັກ ຕໍ່ໄປມັນຊິ ເຂົາເອີ້ນວ່າບ້ານຜາບັງ ກໍໜ້າຈະເປັນຜາຄືນີ້ແຫຼະ ຄືຈະບັງ ເຂົາເອີ້ນເລີຍ ເອີ້ນວ່າຜາບັງ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ນ້ອຍໆກໍເອົານ້ອງແລ້ວເນາະ <laughs> ຂອງນ້ອງເປັນແລ້ວເນາະ ນ້ອຍໆເນາະ. <laughs> ພາກັນນັ່ງເຮັດຫຍັງນີ້ ລົມກັນບໍ່?
<laughs> ນັ່ງລົມກັນເນາະ. ໂອ້ ມ່ວນເນາະ. ຜັກຫຍັງນີ້ຮະ?
ຜັກເນົ່າ.
ຜັກເນົ່າ. ໂອ້ ເອົາໄປເຮັດແນວໃດກິນອັນນີ້ ຜັກອັນນີ້? ແກງ
ຕົ້ມ
ຕົ້ມ
ແກງເອົາ.
ແກງໃສ່ຫຍັງແດ່? ໃສ່ໝາກເຜັດ ແປ້ງນົວ.
ບ້ານເຈົ້າບໍ່ມີບໍ່?
ມີ ມີ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າມັກແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ຮະ. ເຂົາເຈົ້າກໍແກງຄືກັນບໍ່?
ເຂົາກໍແກງຄືກັນແຫຼະ.
ແກງຄືກັນເນາະ.
ຄືຫຼັກຫຼາຍ <laughs> ກໍຈະລັກປີຍາ
<laughs> ນັ່ງລົມກັນເນາະ ຍາມແລງມາເນາະ. ມ່ວນເນາະ ຄັກໆ
ມ່ວນເອີຍ
<laughs> ມີຄວາມສຸກດີແບບນີ້ກໍໄດ້. ຂອບໃຈເດີ ມັນຊວນ. <laughs> ໂອ້ ກາຍມາ ເຂົາເຈົ້າຍາມແລງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າມາຈາກໄຮ່ຈາກສວນ ກໍມາເຫັນຊາວບ້ານນີ້ນັ່ງລົມກັນຕາມວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານໃນຊົນນະບົດນີ້ແຫຼະ. <laughs> ນີ້ເບິ່ງຄອກງົວເຂົາເຈົ້ານີ້ ຄອກສັດລ້ຽງນີ້ ຍັງບໍ່ເห็ນມາບ້ານນີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າສັດຫຼາຍທີ່ສຸດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນໝູ່ບ້ານນີ້. ຖືວ່າບ້ານນີ້ກໍເປັນບ້ານໜຶ່ງທີ່ວ່າມີຄວາມອຸດົມສົມບູນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນສັດລ້ຽງ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ. ເອົາ ຍິງຫຍັງ ຍິງຫຍັງ ຍິງນົກບໍ່? <laughs> ຍິງນົກບໍ່? ຕະລັງເລີຍເນາະ. <laughs> ເປັນເຮືອນທີ່ວ່າປຸກຕິດໆກັນເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນເຮືອນໄມ້ໝົດເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮືອນແຖວນີ້ຈະເປັນເຮືອນແບບເຮົາຢອງໃສ່ຫີນເນາະ ຢອງໃສ່ກ້ອນຫີນ. ນັ້ນກຳລັງໄປຕັກນ້ຳໄດ້ນີ້ ກຳລັງຍ່າງໄປຕັກນ້ຳ. ໂອ້ ເຫັນຜູ້ໜຶ່ງກຳລັງອັນນັ້ນ ເອີຍ ກຳລັງຕຳເຂົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ເດັກນ້ອຍເພິ່ນກຳລັງຕຳເຂົ້າ. ກໍໂດຍບໍ່? <laughs> ກໍສະລໍ. <laughs> ໂອ້ ກໍສະລໍ ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້ ເກືອນີ້ບໍ່? ຕຳມັນບໍ່ນີ້? ມັນ ມັນຕົ້ນ ເກືອ ເກືອຫຍັງ? ເກືອເປັດ. <laughs> ເປັນນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນກຳລັງຕຳມັນຕົ້ນ ເກືອເປັດທ່ານຜູ້ຊົມ. <laughs> ກໍເປັນຄວາມໜ້າຮັກອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະ ຂອງເດັກນ້ອຍໃນຊົນນະບົດ ທີ່ຕອນແລງມາກໍເຮັດວຽກຊ່ວຍຄອບຄົວ ຊ່ວຍພໍ່ແມ່ ໂດຍການນີ້ແຫຼະ ເກືອເປັດເກືອໄກ່. <laughs> ເປັນຄົກໄມ້ເດ້ ຄົກລຸ້ນເກົ່າທ່ານຜູ້ຊົມ. <laughs> ເພິ່ນການສື່ສານກໍອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຫຼືວ່າບໍ່ຮູ້ຈັກກັບບ່າວຕຸກປານໃດເນາະ ເພາະວ່າເຂດນີ້ຊົນເຜົ່າຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮັດຫຍັງ? ພາກັນເຮັດຫຍັງນີ້? ໂອ້ ສານຫຍັງນີ້? ສານຫຼິ້ນບໍ່? ຕະຫຼິ້ນ. <laughs> โอ้ พากันมาสานนั่นในลิ้นเนาะเฮ็ดลิ้นเด็กน้อยเขาเจ้าก็ยังฮู้สานนะผู้ชม ประมาณนี้เนาะ ของไผตัวนี้ นะ ตัวนี้ของไผของเจ้าวะ เอาน้องพร้อมเนาะ แล้วก็อันนี้สานพร้อม เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่นี่ เฮ็ดเป็นบ่ <laughs> เบิ่ง เด็กน้อยๆก็ยังสานเป็นเฮ็ดเป็นเนาะ เขาเจ้าคุ้นเคยเพราะว่าได้เห็นผู้ใหญ่เฮ็ดเด้ ตะเลยตะเลย <laughs> โอ้ วิธีขั้นตอนการสานย่างไก่อหย่างก็สิน่าจะประมาณนี้เนาะ เด็กน้อยนี่เขาเจ้า โอ้ทางนี้เป็นผู้เหล่าให้เนาะ <laughs> ผู้เหล่าให้แล้วก็เฮ็ด ช่วยกัน นี่อันนี้เป็นการปลูกจิตสำนึกของ พ่อแม่เนาะให้ น้องน้อยเขาเจ้าตื่นมาเขาเจ้าก็เห็นนะวิถีชีวิตคือจังซี่เขาเจ้าก็เฮียนเฮ็ดแล้วเขาเจ้าก็เป็นไปฝึกไปในตัวเลยเป็นการฝึกไปในตัว อันนี้แม่นผลที่ว่า ความเจริญยังบ่เข้ามาถึงเนาะก็เฮ็ดให้เขาเจ้านี่ ฝึกเอฟหรือว่าเฮ็ดสอนกระต่ายอีหยังเป็นได้แต่ถ้าสมมุติว่ามีโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์อีหยังเข้ามาปุ๊บ ก็เด็กๆเหล่านี้ก็อาจจะเลือนลางหรือว่าบ่ฮู้จักวิธีประดิษฐ์สร้าง เกี่ยวกับย่างไก่แม่นหยังต่างๆคือจังซี่เนาะอันนี้แม่นก็เป็นผลดีอยู่บ่อนว่าถ้าบ่มีโทรศัพท์ก็บ่เร่งรีบเกินจนเกินไปก็เฮ็ดให้เด็กน้อยเหล่านี้นี่มีความชำนิชำนาญในการเฮ็ดหัตถกรรมอีหยังต่างๆคือจังซี่ท่านผู้ชม บ้านนี้กว้างๆนะ <laughs> โอ้ นี่เสียงไก่ขันคักแท้ <laughs> ก็เลยเห็นหยังนี่ <laughs> ตากหน่อไม้ <laughs> ตากอาบัง ขายโลเท่าไหร่นี่ขายนี่
โล60
60,000
69
โอ้แพงเนาะทางนี้เนาะในราคาดีเจ้าบ่ไปหาเอง ไปหาเองเลยบ่ <laughs> หาเงินเข้าโรงเรียนแล้วเนาะนาง เข้าโรงเรียนบ่เจ้ากะ
เขาเฮียน
อยู่ในแถวนี้เขาเจ้าจะหาเงินเองเนาะหาเงินเพื่อจะเอาเงินนั้นไปซื้อ เครื่องนุ่งเข้าโรงเรียนเนาะ
แม่น
<laughs> เก่งเนาะนางเนาะหาเงินเอง ซื้อเครื่องเองเข้าโรงเรียนจะได้เปิดเทอมเลยเนาะ <laughs> ดูมันดูมันขยัน บรรยากาศดีหลายท่านผู้ชมเอ้ย หมู่บ้านนี้เนาะ <laughs> อันนี้เฮาหากระเลาะฟากเดียวได้นี่เลย <laughs> ถ้า เลาะอีก ฟากนั้นนี่ <laughs> น่าจะ หลายนะผู้ชมไหม สุดเลยหมู่บ้านนี่ สะอาดเนาะเบิ่งหมู่บ้านนี่หน้าฝนแท้ๆก็ยัง สะอาดงามตาท่านผู้ชมหมู่บ้านเขาเจ้านี่ เบิ่งเฮือนซ่านเขาเจ้านี่ยังแบบดั้งเดิมแต่ก่อนเลย สมัยก่อนแท้ๆเลยนี่ นี่ แนมไปเห็นน้องเพิ่นตำข้าว ตำ อันนั้นเนาะเขาเอิ้นว่าตำ มัน เพื่อจะเอามาเกลือ <laughs> โอ้เฮ็ดคู่หลังคาเลยเนาะอันนี้เนาะ อันตากหน่อไม้นี่เนาะ <laughs> นี่ อันนี้หน่อไม้ท่านผู้ชมเลย เพิ่น หาหน่อไม้มาตาก แห้งแล้วก็ขายเนาะแถวนี้ได้ราคาดีราคานึงแม่น 60,000 กีบ <laughs> สบายดี <laughs> มันส่วน <laughs> โอ้ตอนแรกมานั่งร่วมกันเนาะ <laughs> คักเนาะตูบนี่ก็คือสิเย็นคักเลย อยู่ใต้ห่มไม้เลย แล้วให้แล้วหน้าระบยามนี่ แล้วแล้วเนาะ เฮ็ดพี่สังโต้บัดนี้มันแล้วให้แล้วหน้าหาหน่อไม้นี่บ่ หาหน่อไม้ขาย
ชื่อข้าวกิน
ซื้อข้าวกินนี่ โอ้บ้านนี้ บ่มีนาบ่
บ่มี
มีกับบ่หลายเนาะ
มีนาไม่ได้เฮ็ด
บ่มีฮอดหน้าลูก
เอ้าหน้าไผสักตามทางไกลมานะ
หน้าแต่ละบ่ฮอด ช่องช้ำราคาเฮือนนั่นแหละบ่ได้หลาย
โอ้ นามีเจ้าเนาะ ผู้ใดบ่มีก็แม่นว่า ทางให้
เออ
ทางให้อยู่เทิงภูแนมเห็นแม่นบ่
เออ
ยามหูดก็ไปหูดเลยเนาะ
เออ
ยามนี้พักผ่อนแม่นบ่
ยามนี้พักผ่อนหาหน่อไม้และเสียหญ้า
<laughs> หาหน่อไม้ แล้วเสียหญ้าละหาหน่อไม้
เออชื่อข้าวกิน
ซื้อข้าวกินนี่
เออ
โอ
ทุกโอ้ลูก
้ <laughs> เนาะถือว่า หาหน่อไม้มาก็ยังได้ไปซื้อข้าวเนาะ
เออ
ซื้อเป็งนัว
เออ
มะเพ็ด
เออ
หมดวิทยามนี่ได้บัดนี้ไปหายังบัดนี้
แถมอีก
โอ้มีแคมอีกบ่
เออแค่นี้
ตลอดเลยเนาะ <laughs> พอแสดงว่าพอได้หาเนาะ พอมีแนวเฮ็ดแนวหาแม่นบ่
เออ
อันนี้มันเขาเจ้ามานั่งลมกันเนาะหลังจากที่ว่าแล้วให้แล้วสวนเสียหญ้ามันแล้วก็เขาเจ้าก็ อีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าก็หาหน่อไม้นี่มาขายในกิโลหนึ่ง 60,000 กีบหรือประมาณ120 บาทท่านผู้ชมประมาณนั้น ก็เป็น สิ่งที่ว่าเฮ็ดให้ชาวบ้านนี่มีอยู่มีกินเนาะ ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆบ้านสวน <laughs> นี่บ้านเพิ่นพานี่เขาเอิ้นพาหยังอันนี้ พาหยังอันนี้ <laughs> ผาสะแรด โอ้ อันนี้เพิ่นว่าผาสะแรดเนาะ ตั้งอยู่บ้านใหม่ท่านผู้ชม นี่ โอ้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งบนอันนั้นเนาะ เขาจะเอาน้ำนี่ มาตุกย่างออกมาสดจากบ้านนี้ นี่ ย่างออกมาแล้วก็จะไปทางด้านนี้ ด้านนี้นี่จะเป็นบ่อนเขาเจ้าเอาน้ำท่านผู้ชม เอาน้ำเพื่อจะไปใช้กินดื่มต่างๆ เนาะ <laughs> ตักน้ำมากินบ่ <laughs> น้องสาวเพิ่นกำลังตักน้ำมากินท่านผู้ชม เປັນວິຖີຊີວິດພື້ນບ້ານແທ້ໆ ທີ່ວ່າບ່າວຕຸກພາລົງມາສຳຜັດເຖິງທີ່ເລີຍນີ້ເນາະ. ເປັນບ່ອນຕັກນ້ຳຕົວນີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ນີ້ ບ່ອນເອົານ້ຳເນາະ ນ້ຳມາແຕ່ພູເລີຍຕົວນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອ້ ອອງຟືນມາພ້ອມເນາະ. <laughs> ນີ້ ເພິ່ນມາແຕ່ໄຮ່ເນາະ ເອົາຟືນມາພ້ອມເນາະ. ນີ້ ວິຖີຊີວິດຄົນລາວ. <laughs> โอ้ เจ๊ฟืนพร้อม <laughs> เมื่อยแล้วเนาะ อองฟืนมาแต่ไฮ่เนาะ
โอ้ เมื่อยเอ้ยลูกเอ้ย
ใส่กระเซ้าอันนี้บ่ โอ้ เอามาดังเนาะ
เออ
ดังไฟนึ่งข้าว
เออ
แต่ละมื้อละไปไฮ่ละเอามาพร้อมแม่นบ่
เออ
<laughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อได้ ค่อยได้นี่ได้
เออ
เอาฟืนมาพร้อม แบ้แม่บ่นี่
นี่ อองในนี่แหละ
โอ้ แต่เคยแล้วเนาะ เคยออง ไปเสียหญ้าไฮ่บ่นี่ฮะ
เออ
โอ้ เสียหญ้าไฮ่แล้วอองฟืนมาพร้อม
เออ
เพิ่นอองใส่อันนี้มาเลยท่านผู้ชม สัตว์เลี้ยงเพิ่นก็หลายเด้ มีแต่แบ้ได้นี่ได้ <laughs> โอ้ น้ำก็อยู่ใกล้ๆ นี่เนาะ <laughs> โอ้ ทางนี้เป็นโรงเรียนท่านผู้ชม เป็นโรงเรียนบ้านใหม่ อันนี้เป็นบ่อนเอาน้ำเนาะ <laughs> มาตักน้ำอยู่บ่อนนี้ท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวจะพาออกมาทางด้านพี้บาดนี้เนาะ เพื่อเฮาจะไปหารถเฮาได้บาดนี้เนาะ เลาะหมู่บ้าน <laughs> เลาะบ่สุดท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่ามันกว้างแฮง <laughs> เป็นหยังแม่เฒ่า
เฮ็ดหน่อไม้
เฮ็ดหน่อไม้บ่
เออ เฮ็ดหน่อไม้แห้ง
เฮ็ดหน่อไม้แห้ง กับหลานบ่
เออ กับหลาน
หลานก็ช่วยเนาะ โอ้ ได้เงินแล้วมาให้แม่เฒ่าบ่
เงินเปียก
เงินเปียก เอาไปอาบน้ำบ่
เออ ว่าได้มา
ส่ำนี้หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ช่วยได้แล้วเนาะ แบบนี้เนาะ
เออ ได้แล้ว
เป็นแล้วเนาะ
ว่าได้
เงินเขาเจ้าเองหมดน่ะ
บ่ เงินหานี่
เออ ຊ່ວຍແມ່ເຖົ້າແລ້ວເນາະ ຊ່ວຍແມ່ເຖົ້າຕາກໜໍ່ໄມ້. <laughs> ສາວນ້ອຍບ້ານປ່າ. <laughs> ບ້ານນີ້ບໍ່ໄດ້ມີສຽງ ເຂົາເອີ້ນວ່າສຽງຕູ້ສຽງເທບເນາະ ມີແຕ່ສຽງສັດລ້ຽງເນາະ ກະລົງງົວກະລົງຄວາຍຕາມໝູ່ບ້ານນີ້. ຖືວ່າເປັນໝູ່ບ້ານໜຶ່ງທີ່ວ່າໜ້າຢູ່ ໜ້າທ່ຽວ ໜ້າຊົມທ່ານຜູ້ຊົມ. ສັດລ້ຽງເພິ່ນກໍຫຼາຍ ວິຖີຊີວິດແບບເດີມດັ້ງເດີມ ແລະ ຜູ້ຄົນກໍຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສເນາະ ໃຫ້ການຕ້ອນຮັບດີ. ບ້ານສວນ.
ບ້ານສວນ.
ກຳລັງຜ່າໜໍ່ໄມ້ເນາະນີ້ເນາະ. ຕາກແຫ້ງບໍ່?
ຕາກແຫ້ງ.
ຕາກແຫ້ງແລ້ວໄປຂາຍເນາະ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງອັນນີ້? ອາບັງຫຍັງອັນນີ້?
ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່.
ອາບັງໄຜ່. ໂອ້ ໃຜໄປຫານີ້?
ເຮົານີ້.
ໂອ້ ກັບລູກບໍ່? ໂອ້ ລູກກໍຊ່ວຍເນາະ. ເຮັດແນວນັ້ນລະໄປຕາກແຫ້ງກ່ອນບໍ່?
ເອີ.
ໂອ້ ເຮັດອັນນີ້ແລ້ວກໍໄປຕາກແຫ້ງ. ອັນນີ້ເນາະ ຕົ້ມໃຫ້ມັນຈືດກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນຕົ້ມກ່ອນ ຕົ້ມໃຫ້ມັນຈືດແລ້ວກໍເອົາໄປຕາກແຫ້ງເນາະ ເພື່ອວ່າຈະເອົາໄປຂາຍເນາະ. ຫຼັງຈາກຕາກແຫ້ງແລ້ວເອົາໄປຂາຍເນາະ. ໂອ້ ເຮືອນເຈົ້ານີ້ມີອັນນັ້ນອີກເນາະ ກະປາງ ກະປາງລູກລະເບີດອັນນີ້ ກະປາງລູກໂບມທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນກະປາງລູກໂບມເນາະ. ອັນນີ້ເປັນທໍ່ນ້ຳມັນ ນີ້ທໍ່ນ້ຳມັນສະໄໝສົງຄາມທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ເຮືອນຫຼັງນີ້ເຂົາເຈົ້າເອົາທໍ່ສົ່ງນ້ຳມັນເຮັດເລີຍໂຕນີ້. ນີ້ ມີຄ້ຳສອງອັນເນາະ ໂຕໜຶ່ງເປັນເຮັດເປັນຍາວໆເລີຍ ໂຕໜຶ່ງເຮັດເປັນສັ້ນໆ. ນີ້ ຖືວ່າໃຊ້ໃຫ້ມັນເກີດປະໂຫຍດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ໂອ້ ດຽວໆ ອອກພີ້ກ່ອນ ອອກທາງພີ້. ນີ້ເຮືອນຕິດແຄມທາງເລີຍເດ້ນີ້. <laughs> ຂະໜາດວ່າເຮືອນເພິ່ນກໍຍັງມີສີສັນເນາະ ເພິ່ນວ່າໄມ້ທີ່ຫາໄດ້ຈາກທຳມະຊາດ ເພິ່ນກໍຂັດຈ້ອນສີສັນເປັນລາຍຂັດເນາະ ງາມດີ. <laughs> ມັນຢາກມືດເນາະທາງດ້ານນີ້ ເພາະວ່າມັນຕອບກັບແສງຕາເວັນ ມັນຕິດຜາບັງຜານະ. ເປັນໝູ່ບ້ານໃຈກາງທຳມະຊາດທ່ານຜູ້ຊົມ. ທາງນັ້ນເຫັນບໍ່ ກຳລັງພາກັນມາແຕ່ຕັກນ້ຳນະ. ຖືວ່າສັດລ້ຽງຫຼາຍເນາະ ບ້ານນີ້ ຖືວ່າຄັກ ງົວຄວາຍ ສັດລ້ຽງເພິ່ນຫຼາຍຫຼາຍ ໄຮ່ນາຕາກ້າຄົບເນາະ.
ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ກໍຖືວ່າມີຄວາມສຸກດີຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເປັນໝູ່ບ້ານທ່າມກາງທຳມະຊາດ. ອາຊີບຫຼັກໃນຍາມນີ້ແມ່ນພາກັນຫາໜໍ່ໄມ້ມາຂາຍເນາະ ຖືວ່າໄດ້ລາຄາດີຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ລະເຮືອນເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດຈັ່ງຊີ້ ວິດຍາມນີ້ແມ່ນຫາແຂມເນາະ ວິດຍາມໜໍ່ໄມ້ແລ້ວຈະຫາແຂມຂາຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບລາຍການເນາະຂອງບ່າວຕຸກ ກະໃນຊ່ວງນີ້ກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ກ່ອນຈາກກັນໄປຄືເກົ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊຊ່ອງວິຖີລາວ ເພື່ອໃຫ້ບ່າວຕຸກນີ້ມີກຳລັງໃຈໄປຖ່າຍຄລິບ ແລະກະເຮັດສາລະຄະດີວິຖີຊີວິດຂອງຄົນລາວໃນຊົນນະບົດເນາະ. ໃນຊົນນະບົດນີ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ໄດ້ຮັບຊົມຢູ່ຕະຫຼອດທ່ານຜູ້ຊົມ ທາງຊ່ອງວິຖີລາວ. ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.